กลับมาพบกันอีกครั้งทาราเล่ทาราร่าเมื่อคืนนี้ครับ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเมื่อวานไม่ใช่ยิ่งแล้วใหญ่เลย เมื่อเช้านี้เออโอเคอันนี้ถูกแล้วนะครับผมเพราะว่าอัปเดตไปตอนตีสี่ครับมีใครอยู่ถึงบ้างครับผม <laughs> คิดว่าเพื่อนๆน่าจะนอนกันหมดแล้วนะครับตีสี่เนี่ยผมได้มาสองตัวนะครับผมนั่นก็คือทาราเล่ทาราร่าตัวเมียหนึ่งตัวนะครับอันนี้มันอัปเดตนี้หรือว่าอัปเดตที่แล้วผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมเพิ่งได้มาเช้านี้เลยนะครับแล้วก็ secret อีกตัวหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ดีขึ้นมาครับเพื่อนๆเรามีเจ็ดทีเลยนะแต่ยังขาดอีกเยอะครับ <laughs> แล้วผู้พัฒนาก็มีการประกาศแจ้งเตือนด้วยนะครับผมว่าให้ระวังโปรกันด้วยช่วงเนี้ยคือมันมีคนใช้โปรขโมยตัวเยอะทางที่ดีที่สุดคือการอยู่เซิร์ฟวีนะครับผมแต่การอยู่เซิร์ฟวีทั้งทีมันจะไปหนุกได้ไงเล่าเราก็ต้องมาขโมยแหละครับเพื่อนๆมีคนเล่นสิบหกล้านเลยนะในระหว่างอัปเดตเนี่ยโอ้โหคนเล่นเยอะมากครับสิบหกล้านคนนี่มันเป็นแบบน้องๆ Grow a Garden เลยนะครับเพื่อนๆมีห้า New Brainrot God มาใหม่นะครับผมมี mythic นะครับ Brainrot God หนึ่ง สอง secret สองตัวใช่ป่ะอันนี้ก็น่าจะเป็น secret นะครับผมขึ้นก็ขึ้นก็หมายอะไรเอ่ยเนี่ยเหมือนเราจะต้องไปหากันเอาเองแล้วก็โอ้โหเอาอีกแล้วนะครับผม New Taste มาอีกแล้วครับผมก็คือ Rebirth ใหม่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Meteor Hat กับบาซิลแฟกนะครับเออน่าจะใช่แหละนะครับผมถึงจะไม่ใช่ดิวผู้พันวันอังคารเราก็มีโอกาสกินทาโก้นะครับผมแต่ตอนนี้เรามากินทูแคนกันก่อนนะครับไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกครึ่งชั่วโมงมาลุ้นกันอ้าวไม่มีใครเอาเหรอครับงั้นผมขอนะ
Gorillo Watermelondrillo.
น่าจะเงินไม่พอกันใช่ไหมหรือยังไงเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงเพื่อนยังไงโอเคอย่ามายุงอย่ามายุง <laughs> ลากเข้ามาเลยแหมเมื่อกี้เจ้า Web Slinger มายิงเรานะครับผมเจอสวนไปเป็นไง
Ballerina cappuccina.
ขอนะครับไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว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 อุ้ยโดนป้อมปืนยิงป้อมปืนยิงป้อมปืนยิงเข้ามาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยสวยงามครับผม
Tetete Saur.
<laughs> เฮ้ยจีราฟฟาเซเลตไม่ได้ขอผมผมขอผมขอผมต้องการอยู่เออไม่ได้นะครับผมยิงไปยิงไปเฮ้ยเฮ้ย
Girafa celeste. Girafa celeste.
เฮ้ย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 มึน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 นิดเดียวจะเข้าบ้านเราจะเข้าบ้านเราจะเข้าบ้านเราเข้าบ้านเราเข้าบ้านโอ้โหสวยครับผมโอเควู้ฮู้ได้มาอีกหนึ่งตัวน้องยีราฟโอ้ว้าวบ้านใกล้เรือนเคียงรอเวลาอีกยี่สิบวินะครับผมได้ได้ได้ใกล้ๆกันนะครับผมเรายกปุ๊บอุ้ยนี่ไงนี่ไงเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านมันจะยกยีราฟบ้านเราโอเคเราก็ต้องใช้จังหวะนี้สวนนะครับอ้าวอ้าวเจ้าของบ้านโดนนั่นน่ะรีไหมรีกลับมาไหมโอเครีแล้วรีแล้วรีแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับทุกคนเวลามันแบบโอ้ใครมันยกยีราฟวะเนี่ยห้าสี่สาม
Tucanno bananno.
สอง หนึ่งศูนย์ประตูเปิดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วออกขวาไปออกขวาไปออกขวาไปหักขวาหักขวาหักขวาขึ้นมาหักขวามานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมสวยงามจังหวะนี้ ติด buff อะไรไม่รู้ครับแต่ห้าแสนต่อวิ <laughs> เอาไปฝากไอดีหลักไว้ก่อนไม่ได้เดี๋ยวหายวันนี้ดวงเรามันมาว่ะทั้งยีราฟนกติด buff ห้าแสนต่อวินะครับผมจะว่าไปยังไม่ได้หมุนเลยเรามา spin head ไล่เรากันก่อนนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนั่นอ่ะอ๋อกล้วยนะครับผมคิดว่าแต่แบบว่าตัว brainrot god ครับเพื่อนๆมาออกาไหมแปดแสนไม่ต้องลุ้นละ <laughs> ใครมันยกวะมันมีคนยกครับเพื่อนๆมันมีคนยกบ้านเรามันมีคนยกบ้านเรารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเออเร็วดิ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 ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอเคยังอยู่ยังอยู่ยังได้อยู่ <laughs> ตกใจหมดเลยจระเข้ชมพูฟุ้งฟิ้งน่ารักมากเพื่อนก็คงไม่ว่าอะไรถ้าเราจะยืมไปสักนิดหนึ่งนะครับผมรอเวลาห้า สี่ สาม สอง หนึ่งยกแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้ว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 อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะจะบอกนะว่าเจ้าของบ้านที่เรายก
Bombardiro crocodilo.
<laughs> ใช่ไหม ยกส่วนกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ <laughs> วันนี้ดวงเรามาจริงๆครับอันนี้น่าจะตัวใหม่ครับผมกระจงแล้วก็มีรถติดอยู่ที่หลังนะ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องเป็นกระจงหรือกวางหรืออะไรหรือเลียงผานะครับผมมาเข้ามาก่อนโอเครอเวลายกเลยไหมผมว่ายกเลยก็ได้นะ ห้า สี่ สาม สอง
Tracodu cotulu de la peladustuz.
หนึ่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับผมโอเคลงมาออกหลังครับวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมไปวิ่งอ้อมไปเจ้าของบ้านยังไม่รู้ใช่ไหมเจ้าของบ้านเจ้าของโอ้ยจ้าเอ๋จ้าเอ๋วันนี้ <laughs> เจ้าของเจ้าของบ้านมันมา เจ้าของบ้านมันมาเฮ้ย เจ้าของบ้านไปไหนวะเนี่ย
Gorillo watermelondrillo.
<laughs> ผมไม่รู้เจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันด้วยเพราะฉะนั้นเอาไป <laughs> เอาไว้ไปรวมใส่ตู้นี่ไงกลับมาแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ทันแล้วเพื่อน <laughs> ยกไปแล้ว เฮ้ยไอ้แล็กคูนมาได้
Tucanno bananno.
brainrot god เอาโดนแล้วอย่างเงี้ยโดนแล้วบอกแล้วโดนลูกคมโดนลูกคมมาเปิดในเซิร์ฟรวมแบบนี้ก็โดนเลยครับผม
Tucanno bananno. Tucanno bananno.
ไม่รอดนะครับไม่รอดนะครับผมไม่รอดนะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนโดนโดนโดน
Tucanno.
brainrot god โดนเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนตัวนี้มานี่มานี่เออมานี่มานี่อย่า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 เฮ้ยเข้าเข้าเข้าแล้ววะเข้าแล้ววะเจ้าของบ้านคนไหนวะผมไม่รู้เจ้าของบ้านคนไหนนะครับผมโอ้ยแล้วแบบของผมหมดเฮ้ยแต่ว่าโดนโดนได้อยู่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 เออเอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิยกไปเจ้าโอ้โห
Tucanno bananno. Tucanno bananno.
อะไรวะ วิธีกดออกจากตู้ที่ถูกต้องหาเซิร์ฟที่ไม่มีคนนี่เลยครับผม โอเคครับ mythic อะโวคาโดนะครับผมไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง กดรวมต่อครับแต่ว่ารอบนี้โอกาสในการได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมเรายังมีหวังนะ <laughs> รวมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้เนียนไว้เนียนไว้ยังไม่ต้องรีบโอเค เจ้าของบ้านกลับมาแล้วเราค่อยไปค่อยไปโอเค ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม เจ้าของบ้านน่าจะยังไม่รู้นะครับโอ้ยมันมาแล้ว <laughs> ใครมันมากัดวะไอคนป่าเมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนๆมันแต่งตัวเป็นคนป่านะครับผมหูย เกือบได้แล้วไหมล่ะผมว่าผมหนีทันอยู่นะเฮ้ยแล้วแหมกับดักเยอะจังเลยนะเบคอนไม่ไม่ค่อยจะเนียนเลยอะเห็นเต็มเห็นเต็มเลยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนฮะมันอยู่ไหนนี่ไงจับขึงแล้วดึงขนมานี่เลยมานี่เลยดึงมันไว้แล้วเราก็เหยียบกับดักรอนะครับผมเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะพอกับดักหมดเราก็วางกับดักใส่มันคืนเอาดิเอาดิผัดกันเขาเรียกว่าสูตรแก้กับดักพวกรู้เปล่าเขาทำกันแบบไหนแบบนี้นั่นแหละเออโดนโดนอีกโดนไปอีก <laughs> อย่าคิดว่าไม่รู้กับดักหมดยังฮะ น่าจะหมดแล้วใช่ไหม <laughs> ไปซื้อมาใหม่ไปซื้อมาใหม่ชั้นสองมียีราฟไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคเต็มตัวเต็มตัวเฮ้ยแอบตรงนี้ก่อนแอบมุมตรงนี้ส่วนใหญ่เขาไม่เห็นนะครับแขนมันทะลุเพราะว่าเดี๋ยวเก็บแขนแป๊บนึงโอเคเนียนแล้ว <laughs> ปั๊บวาร์ปเข้าไปปุ๊บโอเค วางป้อมปืนครับเอาตัวไหนดีเฮ้ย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 อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
Cappuccino.
ผมยกเลยยกเลยตัวนี้แหละนะครับผมโอเคเจ็ดแสนเอ้าสวยสวยแบบนี้ดิแบบนี้ดิแบบนี้ดิครับออกไปแล้วออกไปแล้วอย่าอย่าขัดอย่าขัดเจ็ดแสนว้าว
Meteo.
ได้มาแล้วครับผมวันนี้ดวงเรามันมาจริงๆครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่น ต่อวิครับเอาไปฝากชั้นสองเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมไม่เอาไปฝาก ไอ ดี หลักไว้ก่อน <laughs> ฝากชั้นสองเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวเอา ไอ ดี หลักมาไว้ดีกว่าเฮ้ยทำไมห้องนี้มันดวงดีจังวะเมื่อกี้ก็ออกมาตัวหนึ่งนะครับผมแต่ผมบิดสู้เขาไม่ได้ผมขอไม่ต้อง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 เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเอาผมกดแล้วมันไม่ติดอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้กดแล้วนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยเราไม่เป็นไรเดี๋ยวรอโดก็ได้นะครับ
Tralalita tralala. Tralalita tralala. Tralalita tralala.
<laughs> บิดสู้เขาไม่ได้เราต้องรอโดครับผมเอาบ้านหลังนี้ก่อนบ้านหลังนี้เหลือห้าสิบวิชั้นสองมี brainrot god ตัวหนึ่งโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่ใช่ตัวหนึ่งอ่ะสองตัวเลยเอาวันดีพวกเจ้าของบ้านปะเนี่ยหรือไม่ใช่ยังไงไม่รู้อ่ะเข้าไปไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเผื่อเป็นพวกเดียวกันจะมายกเหมือนกันใช่ไหมทำไมนายไม่ลองหุ่นไว้อ่ะ ผมว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของบ้านมากกว่า <laughs> เราเอาตัวไหนเอาเอาตัวนี้ดิเพราะว่านี่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ สาม
Trippi troppi troppa trippa.
สอง หนึ่งไปแล้วไปแล้วออกตรงๆออกตรงๆครับผมเอาไว้โอ้ยเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านใช่ไหมนั่นเจ้าของบ้านใช่ไหม อ่ะไม่ใช่นะครับผมไอ้เมื่อกี้แหละเจ้าของบ้าน <laughs> แล้วมันก็เนียนผมก็ไม่ได้ดูชื่อด้วยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะครับผมเอาออกไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะเพราะว่าผมเห็นเจ้าของบ้านเขาแล้วเขายกบ้านเราไม่ได้แล้วก็กดออกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผมแต่ก่อนหน้านี้ยังอยู่ครับผมนี่เลยน้องหลามชมพูนะครับ กับตัวนี้ที่เราจะยกเมื่อกี้ ทำไมรีบเข้าจังเลยอะพวกเอานั่นไงออกเลย <laughs> เพื่อนก็รีบเข้าเกิน หลังนี้ได้ไหม ใกล้ๆบ้านเรานะครับผมผมว่าได้อยู่นะ ทุกคนเตรียมตัวครับ ยกมายกสวนครับ
Girafa celeste.
หลังนี้มันใกล้กับบ้านเรา โอเคไป ไป ไปไปไปเฮ้ยมันมา มันมาอุ้ยอุ้ย ไม่ได้ทุกคน คือผมโดนเมนูซ่านะครับผมเมื่อกี้จังหวะเรากระโดดจริงๆไม่ควรติดตันนะ น่าจะหลบได้นะครับ โอ้มาทำอะไรกันบ้านผมเยอะแยะเลยครับผม เดี๋ยวนะ หลังนี้มันมีต้องหลายตัวมาหลังนี้ไม่ดีกว่าแล้ว <laughs> มาทำไมทำไมมันมาชุลมุนชุมนุมมาหลังนี้วะเนี่ย อันนี้คือบ้านผมเองครับ ประเด็นคือบ้านใกล้ๆเราเนี่ยมันมีตัวเยอะกว่า แถมดีกว่าด้วย ทำไม หรือเขาชอบบ้านเราก็ไม่รู้นะครับผม อาจจะชอบบ้านเรามั้ง ผมต้องย้ายห้องเพื่อนๆอยู่นานไม่ได้ ยกเลยยกเลย ยกเลยแปดเจ็ด หก ห้าตันไปก่อน ตันไปก่อน โอเค ล้มมา ล้มมา ดึงไป สวยงาม แล้วก็ยกเลยครับ จังหวะ นี้ก็ยกแล้ว
Tetete Saur.
ยกแล้วครับผม เอาออกไม่ทันนะเพื่อน เราได้มาแล้วออกไม่ทันนะ ใครอย่ามาตีนะครับผม อย่าได้ <laughs> ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วจุกจุกจุกมาจุกมาโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ใครวะ โอ้เมื่อกี้เสียวแวบเลยนะครับผม เอาแล้วใครมันมาวางป้อมปืนบ้านผมวะเนี่ย มันจะมาขโมยบ้านเรา อย่างนี้เราก็ต้องเอาคืนครับผม
Zibra zubra zibralini.
ไปแล้วไปแล้ว แล้วอยู่ไหน อยู่ไหน ยังไม่เห็นใช่ไหมแอบไว้ แอบไว้ แอบไว้ โอเค โอเค เนียนไว้ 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 ไหนวะ เจ้าของบ้านอยู่ไหน เจ้าของบ้าน โอเค เข้าไปล็อกแล้วใช่ไหม เข้าไปล็อกยัง เอาไม่รู้เจ้าของบ้านอยู่ไหนนะครับผม โอเค เราได้อีกตัว <laughs> คลิปนี้ได้มาเพียบเลยครับ เป็นสิบแล้วอ่ะ อ้าว เสร็จอีกหนึ่งครับผม พร้อมไหมทุกคน เดี๋ยวผมกลับมากันบ้านแป๊บหนึ่งดีกว่า โอเค สาม สอง หนึ่ง ถูกแค่ไหม ถูกแค่ ลิงครับ แต่ว่าเป็นลิงติด diamond ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับผมเฮ้ย อย่านะเว้ย อย่านะ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เอ้ย อุ้ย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 เดี๋ยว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 ลิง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 ผม อย่าอย่า
Avocadorilla.
อย่าถอยไป
Avocadorilla.
ไอ้พวกนี้ถอยไป อย่ามั่ว
Avocadorilla.
อย่ามั่ว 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 อย่ามั่ว
Avocadorilla.
อย่ามั่ว อย่ามั่ว อย่ามาหยุง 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 อย่ามาหยุง
Avocadorilla.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเอาลิงผมไปแล้ว มันเอาลิงผมไปแล้วเฮ้ย มันเอาลิงผม มันเอาลิงผมไปแล้วเฮ้ย มันต้องโดน มันต้องโดนจับขึงแล้วดึงขนทรมานมัน มันจะไม่ได้ออกจากที่นี่เฮ้ยมันแค้น มันแค้น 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 แค้นนี่มันต้องชำระ เอา reset ซะแล้ว อะไรจะแค้นขนาดนั้นนะครับผม นี่ขนาดลิงติด diamond นะเนี่ย ถ้าเป็น brainrot ก็ติด diamond ที่ผมไม่ตามจองล้างจองผ่านเลย โอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เราได้ขโมยมาเยอะมากเลยครับโอ้ยต่อน้องช้างอีกสักตัวได้ไหมเนี่ย แต่ว่าอีกต้องเจ็ดสิบวิเลยนะ คลิปนี้ก็คือไม่มีบ้านจะใส่แล้วนะครับผมโอเคเฮ้ย ก่อนจากกันไป หมุนหนึ่งครั้งยังไงฝากกดซับด้วยครับทุกคนได้เปล่าโอ้
Cavallo virtuoso.